สักลายมือเราเน้นเรื่องการเงิน เงินมันตอบโจทย์ในชีวิตเราทุกอย่าง ถ้าเราไปเน้นเรื่องงานนะคะ บางทีทำงานเหนื่อยแต่ไม่ได้เงิน ปีนี้เข้าสู่ปีที่สี่แล้ว ตอนนี้ก็มาสักประมาณเกือบ สามหมื่น คนค่ะ คนขายหมูปิ้ง น้ำตานองมาเลย เนี่ยเงินก้อนสุดท้ายของหนูนะ หนูมาสักขอให้หนูกลับไปขายดี นั่งสักให้เขาก็แบบครูบาอาจารย์ทั้งหลายช่วยนะ ขอให้เขากลับไปให้เขาขายดี หลังสักไปอ่ะ ลูกค้ามารอซื้อ แล้วเพิ่มเท่าไหร่ก็ไม่พอ ทุกนี้นางนั่งเป็นคุณนายแล้วค่ะสักลายมือสำหรับตัวอาจารย์เองนะคะ เราเน้นเรื่องการเงิน เพราะว่าถ้าเราไปเน้นเรื่องงานนะคะ บางทีทำงานเหนื่อยแต่ไม่ได้เงิน ตัวอาจารย์เองเรามีความรู้สึกว่าเงินมันตอบโจทย์ในชีวิตเราทุกอย่าง เราก็เลยเน้นเรื่องเงินค่ะ เพื่อที่แบบลาภลอยมา ลูกหนี้เอาเงินมาคืน เจ้านายอยู่ๆเพิ่มเงินเดือน อยู่ๆให้โบนัส อย่างเงี้ย ดีกว่าไปเน้นเรื่องงานแต่ทำแล้วไม่ได้ตังค์อาจารย์ไม่ชอบสีแดงที่ติดถาวร เราสักเพื่อกระตุ้นให้เส้นมันทำงาน พอเราได้รับการย้ำการกระตุ้นบ่อยๆเนาะ มันก็เลยเห็นผล เราลำบากมา สี่สิบ ปีอยู่ๆมาสักครั้งเดียว หวังรวยร้อยล้านมันเป็นไปไม่ได้ เราจะไม่โกหกลูกค้าเลยว่าไม่ใช่สักครั้งเดียวแล้วรวยนะ เพราะอาจารย์เองก็สักให้ตัวเองหลายครั้ง การไม่ได้กระตุ้นได้กระตุ้นนะคะ เพราะมันเห็นผลมันก็คุ้มค่า คนมาสักมีทุกระดับค่ะที่อาจารย์ภูมิใจก็จะเป็นคนขายหมูปิ้ง เขาขายอยู่ใต้สะพานลอย น้ำตานองมาเลย เนี่ยเงินก้อนสุดท้ายของหนูนะ หนูมาสัก ขอให้หนูกลับไปขายดี เรารู้เลยว่าคนเนี้ยเขาศรัทธาเรามากอะ เนี่ยเขาฝากชีวิตไว้กับเราอะ นั่งสักให้เขาก็แบบครูบาอาจารย์ทั้งหลายช่วยนะ ขอให้เขากลับไปให้เขาขายดี ให้เขาโด่งดัง ให้เขาชีวิตเปลี่ยน คุณรู้ไหมหลังสักไปอะลูกค้ามารอซื้อ แล้วเพิ่มเท่าไหร่ก็ไม่พอ แล้วภายในสามเดือนมีคนมาติดต่อทำแฟรนไชส์ ทุกนี้นางนั่งเป็นคุณนายแล้วค่ะ อย่างมีน้องคนหนึ่งที่เขาเป็นพริตตี้ เขามาสัก หนูอยากได้เงินจากผู้ชายเยอะๆ น้องพูดตรงๆกับเรา เราก็แบบหนูตั้งจิตดีๆนะ หนูนึกอะไรหนูก็จะได้แบบนั้นแหละ เจอหน้าบ่อยน้องก็แบบอาจารย์รู้ไหมหนูอะผู้ชายแย่งกันโอนเงินเขาไม่ให้หนูไปทำงาน ซื้อชั่วโมงให้อยู่บ้าน เพราะแต่ละคนทำอาชีพไม่เหมือนกัน การสักลายมือเห็นผลเร็วจริง แล้วก็ถ้าสักผิดที่ก็พังเร็วจริงนะบางคนสักหม้อมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าหม้อไว้ช่วยเก็บเงิน เอ้าทำไมใช้หม้อเก็บเงินบ้านอาจารย์ใช้เซฟเก็บเงินนะ <laughs> ก็เลยบอกบนฝ่ามือคนเราอ่ะมันไม่ควรจะมีดอกไม้ธูปเทียนเอยอะไรมาอยู่บนมือเนาะมันก็แค่ลายเส้นตรงๆอะค่ะ ปีนี้เข้าสู่ปีที่สี่แล้ว ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ สามหมื่น คนค่ะ มาตูมมาสักก็แบบมาตูมเนี่ยมาหลายรอบแล้วนะคะ แม่ตุ๊กดวงตาสักไปแม่ตุ๊กก็ได้คิวแบบแน่นเปรี้ยเลยอย่างเงี้ยค่ะ นิวนิวเอลเด้งอย่างเงี้ยค่ะ น้องมาน้องแบบเครียดเรื่องการเงิน ก็มาสักไปทุกวันนี้คือแบบปังมาก งานเยอะมาก เมื่อก่อนอาจารย์จนค่ะ แล้วเราเป็นแม่ค้าขายผ้าตลาดนัด ทำอะไรได้ทำหมด ขายทุกอย่าง ข้าวเหนียวมะม่วงก็ขาย ขนมหวานก็ขาย ขายเสื้อผ้า หินมงคล คือทำมาหมดแล้วอะ ช่วงนั้นคิ้วมันดังมากค่ะ เราก็เลยยอมไปเรียน ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ คิ้วมันแพงมาก ที่ดังๆก็จะเป็นหมื่นอย่างเงี้ย ทีนี้ช่วงที่เราเรียนเนี่ย ราคาคิ้วมันตก มันแข่งกันลด แข่งกันถูก เราก็แบบอุ๊ย อย่างนี้ไม่ได้นะ เรียนไปแล้ว ฉันต้องไปนั่งสักหัวละห้าร้อยไม่ได้นะตายแล้วเมื่อไหร่ฉันจะรวย ฉันไม่รวยแน่เลย เราก็เอ้ย เอ้ย ที่เราเคยเรียนมาเกี่ยวกับศาสตร์ลายมืออ่ะ มันจะมีบอกว่าเส้นอันนี้ช่วยอะไร เส้นนี้ช่วยเรื่องอะไร แล้วว่าเฮ้ย ถ้าเส้นมันช่วยได้จริงอ่ะ ตัวฉันชีวิตต้องเปลี่ยนนะ ก็เลยเริ่มลงให้ตัวเอง ลงแต่เส้นการเงินเลยค่ะ แต่ฉันก็ไม่อยากให้สีแดงมันติดถาวร เรามีความรู้สึกว่ามัน มันไม่สะอาดอ่ะ มันไม่สวยอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ เราเหมือนลงเบาๆอ่ะ แล้วเราก็ขอว่าถ้ามันช่วยได้จริงเนาะ ตลอดระยะเวลาที่สักอ่ะ ขอให้คิวแน่นคิวเต็ม เปิดร้านวันแรกคนจองร้อยกว่าคน แล้วก็ไม่เคยตกเลย ลูกค้าคนแรกของเราก็คือสามี ตอนนั้นสามีเป็นเซลล์ขายรถ เงินเดือนมันไม่ได้เยอะ เขาก็มาบ่นว่าเฮ้ยป้าไม่มียอดเลย จะครบเดือนแล้วยังไม่มียอด ก็เครียด ก็มาบอกเรา เราก็เลยสักให้ เขาก็ได้เยอะจริงๆ ได้ค่าคอมเดือนละ สองแสนอัพ โควิดอะค่ะ เรารู้สึกอยากช่วยคน เรานึกถึงตัวเองเรา แฟนเรา เพื่อนเรา จังหวะที่มันไม่มีเงินเข้ามาเลยอะ ความรู้สึกนั้นเราจำได้ไม่เคยลืม เราก็เลยเปิดรับสักให้ทุกคน คิดแค่คนละ หนึ่งพัน บาท ตอนนั้นโพสต์ในกลุ่มด้วยนะคะ เฉพาะกลุ่มลูกค้าเรา เพราะเราอยากช่วยลูกค้าเรา ลูกค้าที่เคยบูชาของเราซื้อของเราอะค่ะ เรารู้สึกอยากตอบแทน แล้วอยากช่วยอะ ก็เลยเปิดรับสัก ซึ่งตอนนั้นอะเราเริ่มต้นด้วยการสักเส้นการเงินให้ คิดเงินแค่คนละ หนึ่งพัน บาทนะ ตอนนั้นวันนั้นวันแรก ทีนี้มันดังมาก คนมาเนี่ย โอ้โหเต็มทั้งซอยเนี่ย รถไม่มีที่จอด เราก็เลยมานั่งคิดแล้วก็จริงจัง อ่า รับสักเป็นเรื่องเป็นราว ช่องทางการจอง LINE แอด แอท เอ วาย เอ เก้าเก้าเก้า แต่ถ้าอยากดูรีวิว สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เปิ้ลนนทบุรี มหาเฮง เก้าเก้าเก้า ค่ะ แต่ LINE แอดเลยค่ะ ชัวร์ไม่เจอตัวปลอม แอท เอ วาย เอ เก้าเก้าเก้า